ผมเช้านี้ที่สกลนคร เสน่ห์อิ่มบุญสุ สวัสดี FC ทางฝั่งไทยและฝั่งลาว มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งสมุนไพรดีพี่น้อง นี่พี่น้องนะ นี่คือสมุนไพร ต้นประสงค์ช้าง พาลูกเขยมาขุดพี่น้อง นี่ นี่ พี่น้อง นี่ นี่ อันนี้คือลำต้นของเพิ่นพี่น้อง นี่ อันนี้คือรากของเพิ่นบ่เบิดตัวนี้ ครับ อันนี้คือส่วนรากพี่น้อง นี่ กำลังขุด ให้ลูกเขยขุดอยู่ อันนี้คือเถาวัลย์ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเถาวัลย์ของเพิ่นพี่น้อง เถาวัลย์ของต้นประสงค์ช้าง ขาดบ่เบิดนำลูก รู้สึกว่าฮากเสียยาวอยู่พี่น้อง นี่ นี่กับแม่นพี่น้อง นี่ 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 ฮอดใส่ลูก นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่คือรากประสงค์ช้าง ฝนบ่ตกพี่น้องปีนี้ ฝนบ่ตกมันละเอายากพี่น้อง นี่ นี่ ระวังขาดลูก ระวังขาด เออ นำไป มันจะฮากยาว โชคดีมันบ่เลิกพี่น้องเอ้ย โชคดีมันบ่เลิกนะ โชคดีมันบ่เลิก เคลียร์ไปแล้วเลย กำลังขุดกำลังนำพี่น้องเอ้ย สมุนไพรบำรุงร่างกายได้อย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ บำรุงร่างกาย ปวดเส้นปวดเอ็น เส้นยึดเส้นตึงได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกโรคกระเพาะได้พี่น้องเด้อ พวกโรคกระเพาะ นี่ผมจะตัดพี่น้อง นี่ ได้ละหนึ่งชิ้น เออ นะ เอาไปเข้ายาโรคกระเพาะพี่น้อง เดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังนะพี่น้องเด้อ เออ สับฮากไม้ลูก
ยาพืชด้วยเหรอ
ตัวนี้บ่แม่นบ่ลูก บ่แม่นบ่ตัวนี้ ตัวนี้บ่แม่นเบิด แม่นบ่ บ่แม่น พอเว้า อ่ะ สับดูลูกตัวนี้ เออ สับแล้วจังนำ แล้วจังนำนำหลัง
พ่อเบิร์ด ตัวนี้
โอ้ ยาวพี่น้อง ยาวยาวยาว ให้ลูกชายมาซอยก็บ่มา ให้แม่นซาด ตอนเพิ่นตื่นพี่น้องเอ้ย โอ้ ยาวขนาดพี่น้อง ให้ลูกเขยนำ ใครแต่เสียม สั่งมาพิเศษ เสียม
หอยสิ
สั่งมาพิเศษ โอ้ย สุดยอด ทาตัวนั้นลูก เออ ทาตัวนั้น เออ ทา ครับ ในที่สุดก็ได้แล้วพี่น้อง อันนี้คือต้นประสงค์ช้างเลยพี่น้องเด้อ ใบของเพิ่นคล้ายๆ กันกับรูปหัวใจเด้อพี่น้องเด้อ ใบของเพิ่น อันนี้คือผลของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นสามารถไปเข้ายาเด้อพี่น้องเด้อ เข้ายากับโรคกระเพาะ แก้ปวดท้อง แก้กรดไหลย้อน แก้จุกเสียด แก้แน่นท้อง รากของเพิ่นนี่กินเข้าไปแล้วจะออกขมๆ แล้วจะออกมันๆ แล้วจะออกหวานๆ นะพี่น้องเด้อ รากเดียวจะมีสามรสเด้อพี่น้องเด้อ บำรุงกำลัง ซ่อยขับปัสสาวะได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าปัสสาวะบ่ออก ให้ท่านหาเอาไปต้มอยู่ต้มกิน แล้วยังชูกำลังผู้หญิงผู้ชายได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ให้ลูกขุดให้อยู่ เอา ก่อนกินก่อนใช้ให้ศึกษาดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ